เออซัดทำไมซัดไม่ทำ SFM ต่อวะ
Learn the software
ตายทำไม่ได้
thing you surprisingly aren't ready to do something not
ซัดลองไปโลกสมาธิสั้นนะ
animation.
เป็นแล้วผมชอบดูคลิปไอ้พาสต้ามันต้องรู้
Good evening.
Good evening.
Good evening เจ้านายถ้าผมทำเกมผมทำเกมอะไรดีวะพูดถึง
Backroom
มันบั๊กอะไรของมันวะ
ครับผม
ว้าวรอได้โอ้
ซัดหาคอนเทนต์ดิ
คอนเทนต์อะไรอะ
ทำอะไรคอนเทนต์อะไรก็ได้อ่ะ
ทำเกมอะทำเกม
ทำเกม ทำเกมแล้วมีคอนเทนต์ฮาๆไหมครับ
คอนเทนต์อะไรอะ
เออก็คอนเทนต์อะไรอ่ะ
อันนี้คอนเทนต์อะไรอะ
ก็ผมถามซัดอยู่นี่ไง
นั่นน่ะผมก็ถามคุณเจ้านายอยู่เหมือนกัน <chuckles> No idea
ซัดไปถามผู้ใหญ่ลีดิ
เออผู้ใหญ่ลีทำคอนเทนต์อะไรดี
ทำคอนเทนต์อะไรอ่ะจีบสาว
โอ้ย
เอ้ยซัดเล่นโอมิโก้เล่นโอมิโก้โชว์คนดูไปดิ
เออร้องเพลงเลย
ตะ <chuckles> โอมิโก้ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเป็นไอ้นี่แหละไอ้หนุ่มหล่อหน้ามนนะ <laughs>
ซัดแบบเปิดกล้องไปคุยกับฝรั่งอ่ะ เหมื
<chuckles>
อนไอช่องลิงกังนั่นอ่ะ
<laughs> กูเป็นลิงดีกว่า <chuckles>
เฮ้ย หรือว่าเราจะทำเกมแบบเกมลิงเก็บกล้วยดีวะ
ลิงเก็บกล้วยได้นะ <chuckles>
Objective ง่ายๆเลยปีนต้นกล้วยให้ได้
ปีนต้นกล้วย <laughs> ปั้นโมเดลก่อนอย่างแรกกล้วยเป็นไงวะคุณเจนาย
กล้วยมันก็เป็นรูปวงรีอะที่มันเอียงๆหน่อยอะ
เนี่ยกล้วยประมาณนี้ป่าวะ
มันต้องประมาณแบบเนี้ย มันต้องประมาณแบบเนี้ยซัด
ไหนประมาณแบบไหน
ประมาณแบบเนี้ย
ไหนไหนแบบนี้แบบไหน
แบบเนี้ย
เอาเนี้ยแบบไหน
คุณไปดูคลิปที่ผมตัดเสร็จแล้วกัน
ตอนปั้นโมเดลกล้วยอยู่เลย
ใช่ปั้นโมเดลกล้วยกูจะทำเกมลิงกัง
เอาไปเถอะ ลิงกัง
ผมจะบอกให้นะเว้ยที่แบบว่าแบบทำไมถึงต้องเป็นลิงกังเนี่ยเพราะว่า ลิงกังมันชอบเก็บกล้วยไง แบบทำให้แบบการจราจรที่ลพบุรีนั้นไม่ราบรื่นแล้ว
<chuckles> ลิงกัง
<chuckles> ทำไมไม่เอากล้วยไปโปรย
ก็ทำไม่ได้ครับเพราะถ้าเอากล้วยไปโปรยมันก็จะทำให้การจราจรติดขัดเหมือนกันนะ
โปรยโปรยโปรยที่อื่นนะโปรยที่อื่น
โปรยโปรยที่อื่นลิงมันก็จะเก็บไปกินเหมือนกันครับ
โปรยไว้ในที่ที่หนึ่งพอลิงเขาไปรวมตัวจุดไฟเผาเลย I will die into the fire
ฮะ
I hope you die in the fire I wanna get you
เฮ้ย ซัดเมื่อไหร่จะเปิดเซิร์ฟไมค์ครับอันใหม่วะ
เปิดเซิร์ฟอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไท ทานิกเอ้ย backroom backroom
เซิร์ฟอะไรอ่ะ
สกายกริด
backroom
สกายกิจเหรอเออสกายกิจก็
backroom
สกายบ็อก
น่าสนใจนะอยาก
backroom
ซัดกล้วยมันเหลี่ยมไปเปล่าวะมันดินน้ำมันไปไหม
เดี๋ยวมันก็จะไม่ดินน้ำมันละอันนี้มันรีโทรใจอยู่
กล้วย กล้วยเลโก้
กล้วยเลโก้ <chuckles> มาแล้วเราก็
โคตรเหลี่ยม
กล้วยหรือเรือเนี่ย
โคตรเหลี่ยมเลย
<chuckles> เดี๋ยวอ่ะนี่ดูดีขึ้นเยอะยัง
โอ้ เสร็จแล้วเราก็จะมีตัวละครรับมินเนี่ยนนะผมมินเนี่ยนมาขโมยกล้วยลิงเราครับลิงก็ต้องไล่ฆ่ามินเนี่ยน
<chuckles> <laughs>
ซัดลองแบบลองทำแบบเหมือน
<laughs> ไฟไม่เป็นไรเจ้าหน่าย
เอ้ยหนังมินเนี่ยนภาคใหม่กำลังจะออก
มาเดี๋ยวเราก็จะใส่ texture ให้มัน ใส่ material ให้มันก่อนอื่นเราต้องไปทำ material ให้มัน ไม่ต้องก็ได้มัวฮ่าฮ่าลืมเปลี่ยนเป็น material พิเศษนี่ไง
<chuckles> เหลืองเลย กล้วยแม่สุกรู้ไหมทำไมติดลบ
ทำไมอะ
ทำไมครับ
ไม่มีเนื้อมีแต่ยางยางเหนียวเหนียว
มัวฮ่าฮ่า
อ่ะสรุปกล้วยมันคือยางเหรอ
ก็ใช่ไงพวกกล้วยแม่สุกอะคุณลองไปผ่าดูไม่มีเนื้อมีแต่ยาง
เนี่ยทำกล้วยแล้ว
อ้าวนี่สรุปผมกินยางมาโดยตลอดเหรอวะเนี่ย
เอาดำเงาเอา
อะไรเนี่ย
ดำเงาหรือดำด้าน
ดำเงาหรือดำด้าน
เอาดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
<chuckles>
เอาดำด้านครับ
ดำด้านใช่ไหม
อืม
เนี่ยดำด้านแล้วดำด้านแล้ว
แล้วถ้าดำดำเมี่ยนนะ
เอาเราจะทำไงกับไอ้นี่เดี๋ยวนะ
กลับไปเปิดเซิร์ฟไหมครับ
โอ้ใช่ เสร็จดีนี่มันเป็นกล้วยแล้วมันเป็นกล้วยแล้วเจ้านายเห็นว่ามันเป็นกล้วย
เอ้ย มัน
หรือว่าจริงๆแล้วกล้วยเหลืองมันคือกล้วยเน่าวะ
เอาอะไร
ไม่ใช่กล้วยเน่าถ้ากล้วยเน่าจะเป็นไอ้นี่ถ้ากล้วยเน่าจะเป็น
ไม่ มันมีกล้วยสุกถ้ากล้วยเน่ามันจะเป็นสีดำดำน้ำตาลดำด้านหรือดำเงาสัตว์
ดำด้าน หรือดำเงา
ดำด้าน <chuckles>
ดำด้าน
กล้วย
ดำด้าน
ดำด้านหรือดำเงา
สั้นหรือกล้วยยาว
เอ้ยได้ละกล้วยหนึ่งหวีเอ้ยกล้วยอันนี้เนี่ยกล้วยหนึ่งหวี
กล้วยหนึ่งหวี
อ่ะเสร็จแล้วซัด
เอ้ยไม่ใช่หนึ่งหวีดิเขาต้องเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งอันป่ะ
เหลือ
หนึ่งลูก
ผู้ใหญ่ลีเขาเรียกไงวะ
เหลือ
ลูก
เออ
หวีหวีอ่ะไม่ใช่หวีดิ
มันหวีมันจะเป็นไอ้นี่
ลูกกล้วยหนึ่งลูก
ถ้าหวีมันจะเป็นพวง
กล้วยหนึ่งลูก
เออตอนนี้เรามีกล้วยไอ้นี่แล้วใช่ไหมหนึ่งลูกแล้วใช่ไหม
กล้วย กล้วยหนึ่
อ่ะเดี๋ยวเราทำกล้วยหนึ่งหวี
งอัน
ปั้นโมเดลลิงได้
ได้เลยเดี๋ยวปั้นโมเดลลิง
เอาโมเดลลิงไปหาด้านนอกเดี๋ยวผมหาให้
ลิง ลิงเก็บกล้วย
<chuckles> เก็บกล้วยเกมมิ่ง
เราก็ต้องใส่เนื้อเรื่องไปครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยลิงมันก็เข้าปากกล้วยมาเว้ยมาขโมยอาหารคน คนก็ต้องจัดการลิงนะผม
100 คนอ่ะ100
ด้วยการ
คนแล้วลิงก็ต้องใช้ไอ้นี่ถือกล้วยต่อสู้อ่ะ <chuckles>
<laughs>
ว่าทำไมผมพิมพ์ว่าโมเดลลิงแล้วผมเจอนางแบบวะ
ฮะ
เรียบร้อยเฮีย
อะไรผมหาโมเดลให้แล้วซัดเอากระดูกมาใส่เองด้วย
เราได้กล้วยหนึ่งหวีแล้ว
อันนี้กล้วยหวีครับเนี่ย
<chuckles>
ผมรู้ว่ากระดูก
ผมรู้ว่ากระดูก
เฮ้ยผมเจอลิงชิมแปนซี
เอาไว้ทำอะไรครับเป็น power up ให้แบบ ขัดขี้ไคลลิงเหรอ
<chuckles> <laughs>
เดี๋ยวซัดโมเดลลิงอีกอันนึง
แล้วนี่อะไรเนี่ย ฉันจะปั้นโมเดลลิงเองดีกว่าลิงกังจะต้องเป็นของ นี่ก่อนอื่น
มาผมถ่ายแล้วถ่ายช็อตเด็ด
เราต้องใช้ภาพลิงกังมาเป็นตัวประกอบเว้ย
ครับ
โอเคผมรู้แล้วเราจะทำ
<giggles> เราต้องใช้ภาพลิงกัง
เอ๊ะอะไรมันเด้งขึ้นวะ
เราต้องใช้ภาพลิงกังมาประกอบเว้ย
อะไรมันเด้งขึ้นวะ
<laughs>
เร็วๆครับสัตว์เราไม่มีเวลาทั้งวัน
รอแป๊บมันโหลดอยู่มันโหลด
เร็วๆครับเดี๋ยวคนดูหายครับช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
เร่ง เป็นเพราะไอ้นี่เป็นเพราะลิงกังแท้ๆเลย
มันเป็นผลกรรมที่ซัดทำไว้ครับ
แป๊บ กูตัดต่อไม่ได้เจ้า
ตัวเองจะไปทำเขาแต่เขาก็ไอ้นี่ครับไม่ให้ทำ
ใช่นะกูจะบอกอะไรให้นะหมั่นไส้เอาแม่งไว้ทั้งเนี่ยแหละ
จบเลย
<chuckles>
<laughs> เกมเสมือนจริง
ลิงกังลิงกัง
<laughs>
เนี่ยเราคลิปนี้ก็จะปล่อยลง
แล้วตรงคอ
YouTube ไงแล้วโกโร่มาเห็นเนี่ยคุณจะทำยังไงครับ
แล้ว คอ
โกโลภูมิใจตายเลยเว้ย
จะขำเลย
<chuckles> ลิงกังใส่แว่น VR เว้ยจริงๆแล้วลิงกังใส่แว่น VR นี่ไงแค่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าใคร
<laughs> รอดูตอนโกโร่เข้าเซิร์ฟเถอะ
สภาพคนร้ายที่เพิ่งไปต่อยศพคนตายมา
<laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยลิงกัง
โอ้ เอา
โอ้ยลิงบวมลิงบวม
ลิงบวม
โอ้ยลิงกังนี่โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมมาสักครู่เดี๋ยวผมอย่าเพิ่งคอนเทนต์
นี่กูกันแล้วก็ รอ <laughs> เดี๋ยวกูนึกอะไรขึ้นได้เลย
มาคอนเทนต์ต่อครับคอนเทนต์ต่อ
ดูอะไรเนี่ยเจ้านายดูอะไรนี่นะ <laughs>
โอ้ลิง
อะไรวะเนี่ย
เจ้านาย
ลิงแปรงฟัน
หวีผมให้ลิงไหมหวีผมให้ลิง
<laughs>
หรือจะใส่แบบว่า detail ให้มันดีวะ
เออ เดี๋ยวมาให้
ใส่ให้มันดูไม่เหลี่ยมอ่ะ
ถ้ามันไม่เหลี่ยม
เออดูไม่เหลี่ยมดีกว่า เนี่ยขามันไอ้นี่กว่า
เออ
แล้วก็มันตัวเล็กลง
เทเลบี้หรือวะเนี่ย
<laughs>
นี่คือ Final Product ใช่ไหมครับ
แวนโท
ขาดอะไรอีกขาดอะไรอีก
ขาด
ขนลิง
ไอ้
ผมลิง
ผมลิง ลิงมีผม
เราขาดไอ้นี่เหรอเราขาดเดี๋ยวนะ
ลิงมีผมด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนลิงขนลิง
ขนเหรอขนไม่ต้องก็ได้เราปล่อยไว้นั่นแหละเป็นลิงไอ้นี่ เป็นลิง texture แบบว่าสวยงามเลย <chuckles> เดี๋ยวทำกล้วยน้ำว้าก่อนกล้วยน้ำว้าทำไงวะเจ้านาย
ลิงลิง โอ้ แล้วทำไมเรา ไม่เห็นขนลิง
คุณน้ำว้าก็
ลิงเพราะว่าแบบ
ไม่ยาวไม่ยาวเท่า อะไรคือการที่เหมือนแบบอะไรคือการที่ผมสะกดกล้วยน้ำว้าว่ากล้วยน้ำหวาวะ
กล้วยเขียวกล้วยเอเลี่ยนเว้ยเจ้านาย <chuckles> กล้วยเขียวกล้วยเอเลี่ยน
กล้วยเขียว
Okay, any question before I move on from here?
ไอ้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 
Great,
นี่มัน กล้วยดิบนี่
I really understood that well.
หว่า เอ้ยสัตว์ผมเจอคลิปมือใหม่ไอ้สร้างเกมด้วย Unity จบในคลิปเดียวดูปั๊บทำเป็นทันที
ไม่ต้อง <chuckles> ไม่ต้องนี่หว่าอย่าเอาไว้ให้กูเลย เอาเป็นว่าผมอยากรู้ว่าถ้าผมเอาโมเดลเข้าไปใน Mixamo จะเป็นไง
แต่ย่าไม่ได้แต่กล้วยแทน แต่ย่าไม่ได้แต่กล้วยแทน
หืม
ผมจะเอาโมเดลเข้าไปใน Mixamo ก่อนอื่น Export ก่อน
Export เป็นอะไรครับ
เป็น FBX แล้วก็จะเป็นไปที่ดาวน์โหลดแล้วกัน เฮ้ยทำไมอ่ะ
ล็อกอินซะ
โอ้ยโดนแฮ็กโดนแฮ็กโอ้ยโดนแฮ็กโดนแฮ็กโอ้
เออ
แล้วโดนแฮ็กแล้ว
ยโดนแฮ็กโดนแฮ็ก โอ้
โดนแฮ็กแล้วนี่ไงบอกว่าอย่าไปโหลดเกมมั่วซั่ว
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับ นี่คืออีเมลซัดเอาไม่ทัน
<chuckles>
เออ
ไม่ทันแล้วโอ้ย
เออ
เราจะใส่ตรงมือก่อน อันนี้ตรงเป็นมือ มือ แล้วก็ปาก
ปากที่ไหนเราอันนั้นไอ้นี่
แล้วก็ข้อต่อ อะไรอะ
อันนั้นคาง
นั่นแหละ เราจะเอาตรงนี้เข่า
เข่า
เอา
แล้วก็หำ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<chuckles> นี่ลิงคางกำลังจะเนเรต
เราหางอ่ะ
เจเนเรตหางช่างหัวมัน
หางมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็เป็นแบบว่าคุณใสอ่ะ next นี่ไงได้ละตืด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  <laughs> ไอ้เหี้ยก็ไม่ล่ะให้มันเต้นดีกว่ามา
ตืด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 
เดี๋ยวสั้นสั้นไปก่อนผมเห็นท่าโคตรโคตรเจ๋งเลย
ไหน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 
สั้นเลื่อนลงไปสั้นเลื่อนลงไป เลื่อนลงไป หยุดหยุด <chuckles> ตอนเห็นข้างๆกับท่าเดิน <chuckles> สั้นเห็นว่าตัวแดงๆ
<chuckles> ไอ้เหี้ยลิงโอ้โอ้ยอบปังแล้วก็ใส่ <chuckles> เออ
오빤 강남 스 타일.
Sexy lady
ดาวน์โหลดเลยรออะไร ขอทำมันมีมหน่อยเถอะกูขอร้อง
แต่ถ้า
<chuckles>
แต่ตอนเวลาตัวคนซัดชนะเนี่ยใช้เล่นแอนิเมชันนี้เลย
Begin audio from in 3 2 1
ผมทักโกโลไปโกโลเข้าไม่ได้อยู่รอดอ เอ้ยไม่ใช่รอดอ
อ๋อ
ฮะ
โรงเรียน
โรงเรียนรอดอเลยเออ
รอดอเลย ตอนเราเปิดฉากแดงมามึงเนาะ
ไหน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 
โอเคได้แล้วได้แล้ว
Begin audio from in 3 2 1
ไปให้โกโลดูปั๊บโกโลรู้เลยใครทำเอา บอกซวยหัวซัด
ตัวหัวคัดดิ
ซวยหัวคัดเออใช่ซวยหัวคัด
สัดหัว
โอ้ย
<coughs>
เราจะมานั่งทำกันว่า
โอ้ยมันน่ากลัวจังวะ
คือแบบไม่ทำเกมลิงแล้วมาทำ analog horror
ถ้าเป็นซันนะอยากโอ้
โอ้ย Analog Horror มาเต็มเลย
เขายืนน่ากลัวมากครับเขายืนคอตก
<chuckles>